ครับครับเสียงเบานิดนึงครับครับ
อ๋อครับครับ
ค่ะ อ่าได้ยินแล้วนะคะ
ครับครับชัดเจนนะฮะชัดเจนนะฮะ
ครับครับ
อ่ะ
ครับคุณสันทนะเมื่อวานผมนึกว่าคุณสันทนะขว้างระเบิดใส่ตำรวจแค่ลูกเดียวผมผมผมเพิ่งรู้ว่าขว้างวันเดียวสองลูกลูกหนึ่งก็ไปตกใส่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีไอ้คดีแปดศพกระบี่เพิ่งรู้ว่ามีอีกหนึ่งลูกเนี่ยไปตกแถว ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะเอากันชัดๆเลย ที่ออกมา แฉว่ามีรองผู้การตมคนหนึ่ง รับผิดชอบด่านทางภาคตะวันออก ไปมีอะไรอีลุงตรงนังกับ เจ้าของบ่อนทางฝั่งเขมรผมถามตรงๆบ่อนไพลินหรือบ่อนปอยเป็ด
เจ้าของบ่อน
อ้าวชัดๆเลยบ่อนไพลินหรือบ่อนปอยเป็ด
คือคือล่าสุดเนี่ยที่ทางปอยเป็ดเนี่ยเจ้าของกิจการเดิมคนไทยนะเขาก็ขายกิจการเข้าไปเขาก็เปิดบ่อนใหม่นะแล้วก็เป็นขณะเดียวกันเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตม.ก็เปิดด่านต้อนรับนะเป็นเจ้าบ้านกับเขาด้วยเลยอำนวยความ
อ๋อ
เปิด
สะดวกอะไรกันมัน
ที่ปอยเปต
ขาย
เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดมันเกิดมาเป็นทุกช่วงทุกระยะไอ้เรื่องการอำนวยความสะดวกให้นักพนันคนไทยอะไรอ่ะ
โอเคเข้าใจ ห้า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 
นะ
หมายความ
มันมันก็ทำกันมาตลอดเพียงแต่ว่า ในตำรวจคนนี้ที่ผมระบุชื่อเขาออกมาเนี่ยตึ๋ง ตมเนี่ย
ตึ๋ง
คือ
อืม
ตมแอนด์เดอะแก๊งอ่า
คือ ครับ
อืม
ครับครับคือตรงเนี้ยที่ผมคือมันเป็นประเด็นที่ผมอยากให้ให้แล้วนำเรียนทำไมถึงต้องไปนำเรียนถึงประธานคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจเนี่ย
เอาไปยื่นกับพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์
เพราะเพราะมัน อ่าครับเพราะว่าคือ มันเป็นเรื่องของผมอยากให้เอาประเด็นในเรื่องความก้าวหน้านะของคนทำงานกับคนที่ทำผลประโยชน์ให้กับหน่วยงานตรงนี้ แล้วโดยเฉพาะตอนหลังภาคหลังเนี่ยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมีปัญหาในเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์อะไรมากมายนะชั้นผู้น้อยเนี่ยเขาก็พูดเขาก็บ่นเขาก็ รู้สึกไม่ได้ทำงานอย่างไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ครับ
อืม
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็ผู้บังคับบัญชาก็มีผลประโยชน์แล้วก็ไปกำหนดบังคับให้เขาต้องทำต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไปแตะเขาไม่ได้ของนาย
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ถูกคนเหล่านี้อย่างเช่นกรณีอย่างอย่างนักพนันคนไทยแล้วพวกนี้ เขาก็นั่งทำงานพวกนี้ก็เยาะเย้ยเย้ยหยันเขาไปยักหน้า
ครับ ครับ โอเคโอเค
ปึ๊บเดินผ่านปั๊บอะไรอย่างนี้
เอาเอาเอานี่เดี๋ยวถามถามถาม
เขารู้สึกเขาไม่ได้รับเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีในการทำงานในตำแหน่งหน้าที่ของเขา
โอเคถามคุณสันทนะนิดหนึ่ง คุณสันทนะพูดถึงคนไทย กลุ่มหนึ่งที่ขายกิจการบ่อนในปอยเป็ดแล้วไปเปิดใหม่ยังเปิดใหม่ในเขตปอยเป็ดหรือย้ายพื้นที่ครับ
ใช่ใช่เปิดที่ปอยเป็ดนะครับ
ก็
อืม
เขาก็เปิดที่เดิม
ยังเปิดที่ปอยเป็ด
แต่
ครับครับครับ
อ๋อครับครับ แต่คนไทยกลุ่มนี้กลุ่มไหนครับ
ก็เขาเพิ่งเปิดใหม่ลงไปดูเขาก็ทำเขาเขาเนื่องจากเขาขายที่สถานที่เดิมของเขาได้ให้กับคนต่างชาติแล้วเขาก็ไปลงทุนสร้างสถานที่ใหม่ก็ใหญ่โตอลังการมากมาย
ครับ เพิ่งเปิดใช่ไหมฮะเพิ่งสร้างเสร็จ
นะก็ ก็ครับ ครับครับก็มีไม่อยากไปเอ่ยชื่อโฆษณาให้เขาอะนะก็
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพิ่ง
อืมอืม
คงทราบ
สร้าง
แต่เพิ่ง
ดีท
เสร็จเพิ่งสร้าง
เปิดเลยี่ใช่ไหมคะ
ไปเขตก็ทราบดีมีมีเปิดมันมีบ่อนเปิดใหม่อีกอะนะครับสองบ่อนนะนะ
เสร็จเพิ่งสร้างเสร็จนะฮะ
ไปถาม
อืมมี
หมายความว่าระยะนี้มีเปิดใหม่สองบ่อนในปอยเป็ด
ดู ครับครับใช่ครับอืม
เอ่อเอ่อเป็นของคนไทยทั้ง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 สองบ่อนหรือว่าต่างชาติบ่อนหนึ่ง
ใช่ใช่ครับคนไทยครับของคนไทยครับ
เอ่อเจ้าของเดียวกันหรือแยกหรือแยกเจ้าของเออ
สองเจ้าหรือเจ้าเดียวกัน
ว่าว่าไงนะครับเตือนโทษ
เป็นเจ้าเดียวกันทั้งสองบ่อนที่เปิดใหม่หรือว่าเป็นคนละราย
ก็ก็คนละเจ้าอะครับแต่ว่าก็เป็นครับครับ
อ๋อคนละเจ้ากัน
เอ่อ
อืม
เอ่อคนที่ชื่อรองผู้การตึ๋งแอนด์เดอะแก๊งเนี่ยเขาก็เขาก็อีลุงตุงนางกับทั้งสองบ่อนใหม่เลยใช่ไหมฮะ
ก็เขาก็เขาก็ใช้ชีวิตเนี่ย คุกคีอะไรอยู่กับพวกนักพนันเจ้าของบ่อนพนันเหล่านี้ก็ไปเมืองนอกต่างประเทศแล้วเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะผมเนี่ยไปพบเห็นพวกเขาด้วยตัวเองที่มาเก๊าเนี่ย
อ๋อ ไปเจอกันจังๆที่มาเก๊า
ผม ผมก็ไปเห็นก็เห็นจริงๆจริงแล้วเราก็ เรื่องนี้เราก็ทราบมาอยู่มีข้อมูลอยู่ ตัวตนเขาผมก็ไม่เคยเห็นหรอกก็เพิ่งได้พบได้เห็นตัวตนเขาในวันนั้นแล้วไปพบเห็นที่ไหนไปพบที่เห็นที่มาเก๊าแล้วคุณไปทำอะไรที่มาเก๊าพวกคุณนะเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองผู้ใต้บังคับบัญชาคุณแล้วก็มีคงจะมีกลุ่มนักพนันไอ้เจ้าของบ่อนพนันอะไรพวกนี้รวมกันด้วยไปกันเป็นสนุกสนานกลุ่มใหญ่แก๊งใหญ่
โอเค โอเค เอ่อก็ก็ก็จังเก็ตไปรอรับกันที่เอ่อที่ที่ที่มาเก๊าเพียบเลยใช่ไหมครับ
ก็ก็อย่างนั้นนะครับคือเขาก็เนื่องจากเขามีอำนาจหน้าที่เรื่องการเข้าออกมือประเทศอย่างนี้
อืม
โอเค
ถูกไหมพวกนี้มันก็เขาก็ต้องว่างพึ่งพิงอาศัยอยู่แล้ว
โอเค โอเค
ครับ
ถ้าฉะนั้นผมจิ้มตรงๆเลย ไปเมื่อวันที่สองกรกฎาคมไปเจอคณะนี้ ประกอบด้วย ตึ๋ง แอนด์ เดอะแก๊ง
อืม
และคณะของเจ้าของบ่อนทั้งสองบ่อนที่เปิดใหม่ในปอยเป็ด
เจ้าของบ่อน
เห็นหน้าเห็นตาตือเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเห็นหน้าเห็นตาตือคอสโมในกลุ่มนั้นด้วยหรือเปล่า
จะครับเขาก็เกี่ยวพันกัน อ๋อเขาไม่ได้ไปตัวเขาอะนะไม่ได้ไปตือไม่ได้ไป
ตือไม่ได้ไป แล้วใครไปล่ะตือไม่ได้ไปแล้วใครไปล่ะ
อืม
ก็มีก็มีก็ผมก็ส่งภาพไปก็ให้เขาไปดูกันว่าเขาเป็นใครยังไงเพราะคนพวกนี้ผมไม่ได้มา มารู้จักหรืออยากจะไปทำความรู้จักด้วยอยู่แล้วนะแต่ก็มองดูก็ทราบดีว่าเขาก็ฐานะการแต่งกายการเราสังเกตได้นะเขาก็เป็นคนก็เป็นเจ้าของสถานการพนันแล้วก็เป็นนักพนันระดับ วี ไอ พี แล้วกัน
อืม
นะก็ต้องไป
อืม
อืมอืมอืม
ถามตึงดีกว่าไปถามตัวตึงเขาอะนะตึ๋งตมไปถามตัวเขาดีกว่าว่าตึงเขารู้จักไหมที่เอ่ยชื่อมาทั้งหลายเนี่ยหรือคนคนนี้หรือตึงรู้จักไหมเออแล้วทำไมเขาจะต้องไปรู้จักแล้วการที่เขาไปรู้จักมันเหมาะไหมเขามีตำแหน่งหน้าที่อะไรเออครับทำไมต้องไปใกล้ชิดกับคนพวกนี้
อืมอืมอืม อืม ครับ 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 เอ๊ะเอ๊ะถามนิดนึงว่าถ้าวันนั้นคณะนั้นไปเจอที่มาเก๊าสองกรกฎาคมถ้าตือไม่ได้ไปด้วยแล้วใครไปใครนำทีมไปอ่ะ บอกได้ไหมฮะ
ผมผมคงไปเฝ้าอะไรเขาตลอดเวลาก็ไม่คงไม่ใช่
ฉายาฉายาในวงการผมไม่ได้ถามชื่อจริง
ธุระผมใช่ไหมครับผมผมเรียนจริงว่าถ้าถ้าตึงชอบนะหรืออยากทำธุรกิจ อย่างแรกคือถ้าอยากเป็นนักธุรกิจนะตึงก็ลาออกเลยไปทำให้เต็มที่ไม่มีใครว่านะหรืออย่างที่สอง
เรียกใช้ชีวิตแบบนี้กับคุณสันทนะเลยกล้าๆหน่อยถ้าอยากจะทำธุรกิจก็ลาออกเลยเหมือนคุณสันทนะ
นะตึง ก็ไปเลยไปทำให้เต็มที่เลยถ้าคุณคิดว่ามันเป็นมันมันมันน่าจะคุ้มค่ากับ การทำงานการลงทุนคุณแต่ขณะที่คุณก็มีสีเสื้ออยู่
อืม
การเป็นข้าราชการตำรวจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งหน้าที่คุณน่ะ คุณรับผิดชอบอะไรอ่ะคุณสังกัดสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ครับ
ผู้บังคับบัญชาคุณก็รู้จักคุณทั้งนั้นน่ะแล้วก็รู้อยู่ว่าคุณทำมาหากินอะไร
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ไปสนับสนุนให้คุณก้าวหน้าไปแล้วคนอื่นที่เขาอยู่ในหน่วยงานคุณเขารู้สึกยังไงอ่ะ
ครับ ครับ ครับครับโอเคโอเคเอาเอาเอาชัดเจนชัดเจนก็ส่งข้อมูล
อ่ะ
อืม
ไปที่พลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ประธาน
ครับ
กับปฏิรูปตำรวจแล้วนะครับ
ครับใช่
คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายจริงๆคุณคุณคุณสันทนะตามสไตล์ผมผมเนี่ยปากหมาอยู่แล้วแต่ก็ด้วยความเคารพถามแบบปากหมานี่แหละด้วยความเคารพเขาฝากถามมาอย่างนี้ครับ
ครับ
คุณสันทนะไปแฉเขาทำไม
ได้
จะเรียกค่าจิโกจากเจ้าของบ่อนที่เขาเปิดใหม่หรืออย่างไรหรือจะตีเมืองขึ้น
อืม
ถามกันตรงๆไปแฉเขาทำไม
เออ โอ้โห
เออ
นี่ผมผมอยากบอกตรงๆนะคนพวกนี้นะ ถึงณวันนี้นะถามในใจผมนะผมเรียนได้เลยว่าผมรังเกียจ
ครับ
เออผมรังเกียจนะแล้ว
ครับ
ผมซื้อไม่ได้นะคุณก็ไม่ต้องมานำเสนอผมและผมก็ไม่มีวันจะไปใช้ใช้
ครับ ครับ
ไปหาเงินโดยวิธีการต่างๆเหล่านั้นมันหมดยุคแล้วไอ้ยุคนั้นมันยุคสองสี่เก้าเก้าบ้านเมืองมันผ่านมาถึงณวันนี้แล้ว
โอ้โห
นะ
อ๋อ
ครับ
เรามีสถานภาพทางสังคมกันนะเพียงแต่อะไรที่มันผมเห็นแล้วมันไม่ถูกต้องเนี่ยแล้วเราผมให้ผมเงียบผมเฉยนะผม
ครับครับ ครับ โอเคโอเค ครับ
อืม
ไปพูดเฉพาะในวงกาแฟ
ครับ
ก็ไม่ใช่ผม
อ่ะ
โอเค
นะ
ชัดเจนโอเคนะคะ
เข้าใจ ขอบพระคุณเลยฮะขอบพระคุณจริงๆฮะคุณสันทนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับได้ครับ
ค่ะพันตำรวจโท
ครับไม่โกรธนะไม่โกรธนะ